สวัสดีครับ มาวันนี้ผมเดินมาไกลจัง เดินมาดู Benz ครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสี่อยู่ที่นี่หมดเลย ในลุงgarage เนี่ยคนถามมาเยอะมากว่าไอ้รถลุงที่ทำทำกันเนี่ยรถ Benz แต่ละคันในก๊วนลุง ทำที่ไหนมาบ้าง ขี้เกียจตอบแล้วครับมาแบไตกันอันนี้ครับศรีสมานเซอร์วิสอู่ Benz ศรีสมานที่ ตอบไปในหลายๆคอมเมนต์ที่ถามมาเป็นการส่วนตัวนะครับ อู่นี้เป็นอู่เฉพาะทางของรถ Benz แต่เท่าที่เราเห็นเนี่ยเกือบทุกรุ่นนะครับ C Class E Class S Class เขาทำอะไรได้บ้างอันนี้เดี๋ยวเล่าสู่กันฟังตามมาครับผม ก็พูดกันได้เต็มปากนะครับว่าในบรรดารถก๊วนลุงเนี่ย Benz ทุกคันเลยเดี๋ยวผมจะลองไล่ดูนะของลุงพงษ์นี่ก็ หนึ่งเก้าศูนย์ อี ดับเบิลยู สองศูนย์หนึ่ง ของลุงเอก ดับเบิลยู สองศูนย์สอง นะ ซี หนึ่งแปดศูนย์ ใช่ป่าววะน่าจะใช่ ตัวนั้น S Class ดับเบิลยู สองสองศูนย์ E Class ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง E Class ดับเบิลยู หนึ่งสองสาม ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ เนี่ยรถในก๊วนทุกคันไม่เคยพ้นมืออู่นี้เราก็เลยมาเปิดตัวกันว่า อู่นี้เขาเป็นใคร ทำไมเราถึงมาทำที่นี่นะครับวันนี้มาแนะนำให้รู้จักกับคุณติ๊กครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผู้จัดการของศรีสมานเซอร์วิสใช่ไหมครับแต่ปกติผมผมเรียก
ใช่ค่ะอูเบนซ์ศรีสมาน
Benz ศรีสมานเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ ยังไงถึง รับดูแลให้พวกผมเนี่ย
อ๋อก็ด้วย คุณต้น
ครับ
เป็นลูกค้า
อ่าเป็นลูกค้า <laughs> ครับผม
อ่าเป็นลูกค้าเดิมอยู่แล้วอ่าของป่าเขาทีเนี้ยก็คุณต้นจะมีรถ
ครับ
ชอบเป็นรถลุงอะค่ะรถรุ่นเก่าๆอ่าเอามาให้เรา
รถลงลงครับ
modify
ครับ
เอามาให้เราแต่งเอามาให้เราทำให้มันติดขับได้
ครับ ครับ
คุณต้น
จริงๆแล้วก็คืออย่างนั้นคือจริงๆเขารับทำให้ผม
ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> เราก็วิ่งหากันมานานนะครับรถเราก็ไม่ใช่รถแบบที่อยู่ในสภาพที่แบบจะต้องวิ่งเข้าศูนย์เข้าอะไรกันได้แล้ว
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
สภาพแบบคันคันนี้เนาะลากใส่รถสไลด์มาล้อไม่หมุนถูลู่ถูกังกันลงมา
ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ขยับก็ไม่ได้แทบจะไม่ได้เลย
ครับ เห็นสวยอย่างนี้เห็นวิ่งซิ่งได้อย่างนี้ฝีมือที่นี่ครับฝีมือ
ค่ะ ไม่น่าเชื่อนะคะไม่น่าเชื่อว่า
ครับ
จะสวยได้ขนาดนี้
ก็เลยอ่ามีเพื่อนๆถามกันมาเยอะว่าเรากลุ่มก๊วนลุงทั้งหลายเนี่ยทำที่ไหนพอไหนๆมาเจอสถานที่เจอบุคคลแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะรบกวนคุณติ๊ก
ได้ค่ะ
แนะนำตัวและเล่าให้ฟังหน่อยว่า
ได้ค่ะ
Benz ศรีสมานเนี่ยมีบริการอะไรบ้างทำอะไรให้พวกเรากลุ่มเพื่อนๆกันได้บ้างครับ
อ๋อ ได้ค่ะเอ่ออูเบนซ์ศรีสมานนะคะอ่าบริการซ่อม Benz ทั้งระบบเลยนะคะทั้งระบบไฟระบบแอร์ เครื่องยนต์เกี่ยวกับพวกภายในพวกเบาะพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อูเบนซ์ศรีสมานอ่าสามารถทำได้หมดยกเว้นทำสี
ครับ
ค่ะประมาณนี้ ทุกรุ่นทุก body
มีถนัดเป็นพิเศษไหมครับ
ที่เป็นเบนซ์ อ่าถนัดเป็นพิเศษอะคะ โดยโดยรวมๆแล้วก็จะมีเป็นพวก เอส แอล เค
อืม
อ่าหนึ่งสองสี่ตระกูลหนึ่งสองสี่ตระกูลหนึ่งสี่ศูนย์อะไรพวกเนี้ยค่ะที่ที่ที่ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมาย
ครับ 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 ครับผม
ก็ที่ที่ว่าจะจบ
ก็ก็มีหลายทีเนาะที่ผมมาแบบปกติเราเอาแต่รถเก่ามาทำมาหลายทีแล้วก็ตกใจมีรุ่นใหม่ๆแบบ
ค่ะ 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 ค่ะ
แพงๆเวอร์ๆมาก็ทำได้หมดใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ทำได้หมดค่ะทำได้หมด
ตอนนี้ก็อยู่ในวาระที่ว่าไอ้คันสองประตูคันนู้นกำลังทำเกียร์อยู่ เราก็อาศัยช่วงเวลารอประกอบเกียร์สัมภาษณ์คุณติ๊กไป
ค่ะ
ให้เพื่อนๆได้รู้ว่านอกจากซ่อมบำรุงทั่วไปเนี่ย อันนี้คือการ overhaul เกียร์
ค่ะใช่
overhaul เกียร์เนี่ยคืออะไรให้คุณติ๊กอธิบายในภาษาของช่างให้ผู้ชมฟังหน่อยครับ
การ overhaul เกียร์ก็คือการ เหมือนเป็นการซ่อม
ครับ
ยกชุดซ่อมออกมาทำ
ครับ
เพื่อเพื่อเปลี่ยนหนึ่งมี O-ring มีเป็นพวกยางพวกอะไรด้านในนะคะเป็นผ้าคลุมผ้าคลัตช์
ครับ ครับ
ที่มันจะเสื่อมสภาพตามอายุการใช้งาน
อืม ครับ
มันจะมีการเวลาขับไปมันจะมีการเสียดสีตัวผ้าคลัตช์เองมันจะมีร่อง
ครับ
มีร่องร่องร่องของมันทีเนี้ยพอร่องมันหมดปุ๊บมันจะเกิดการเสียดสีตัวตัวผ้าคลัตช์มันอาจจะมีเข้าไปข้างในอาจจะทำให้มีเกิดการไหม้เกิดการอะไร
อ่า
การ overhaul ก็คือการทำซ่อมใหม่ทำใหม่
คือไอ้สิ่งต่างๆที่สึกหรอตามอายุการใช้งาน
ใช่ใช่ใช่ค่ะตามอายุการใช้งาน
ครับผม แล้วมีคำถามมาจากเพื่อนๆเรื่องว่าเอไปยกเกียร์มือสองใส่เลยดีหรือว่าจะต้อง overhaul ค่าใช้จ่ายแตกต่างกันเยอะไหม อันไหนจะดีกว่ากัน ในมุมมองของ ทางอู่เนี่ยมีข้อแนะนำมีความเห็นยังไงบ้างครับ
อ๋อ ตัวนั้นถ้าสมมติเป็นเป็นเกียร์เก่านะคะ
ครับ
เกียร์เก่าถ้ายกออกมาจากจากรถเลย
ครับ
แล้วก็มาสลับกันอย่างเงี้ยตัวนี้มันไม่แน่ใจว่าอายุการใช้งานนะคะที่มันมีมา
ครับ
แต่เดิมอ่ะมันมันจะโอเคหรือเปล่า
คือไม่มีอะไรพิสูจน์ได้มองไม่เห็นข้างในอยู่แล้ว
อ่าใช่ค่ะแต่ถ้าสมมติว่ามันก็จะมีบางลูกอะค่ะที่ที่อู่อะเป็นลูกเดิมที่อู่เอามา
ครับ
overhaul
อ๋อฮะ
overhaul ไว้แล้วแล้วก็อ่าแล้วก็เอามาขาย
เตรียมไว้แล้ว มีไหมของคุณติ๊กมีแบบนั้นไหมครับ
ก็ ก็ยังไม่มีค่ะเพราะว่าโดยมากมันก็จะ
ครับ เป็นลักษณะ overhaul มากกว่า
ใช่ใช่ค่ะมันมันราคามันมัน
โอเค
ถ้า overhaul มันจะสูงเกิน
ครับ
ถ้าสมมติว่ามันมันไม่ได้มีอะไรมากนะ overhaul มันจะคุ้มแต่ถ้า
ครับ
พูดถึงว่าถ้าถ้ามันเสียหายเยอะมันจะสูงก็อย่างที่ของคุณต้นเจอก็คือเป็นสายคันเร่งเกียร์
โอเค ครับ สายคันเร่งเกียร์ที่ว่าเป็นหมื่นเลยเนาะอ่าครับ
อ่าที่ที่ของไม่มีใช่ค่ะ ถ้าคือถ้ามีก็มีเป็นหมื่นไปเลยอะไรอย่างเงี้ยของมันจะหายากนิดนึง
งั้น งั้นผมพูดในเคสแบบของ ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ เฉพาะเป็นเป็นรุ่นไปก่อนแล้วกันนะครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
จะได้ให้เพื่อนๆ ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ เนี่ย ตอนนี้อายุมันถึง มันเกิดอาการแบบนี้กันบ่อย คือด้วยความรถเก่าเกียร์มันก็พังก็ร่วงโรยกันไปเป็น
ก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะ
เพื่อนฝูงในกลุ่มก็อาการแบบนี้หลายคน
อาจจะเป็นไปได้อาจจะเป็นไปได้
ก็เลย เอาผมเป็นต้นแบบแล้วกัน เอารถผมเป็นโมเดลแล้วกันว่า
ได้ค่ะ แต่แต่แต่แจ้งคุณต้นนิดนึงว่าเบื้องต้นนะคะ
ครับ
ในอ่าในลักษณะของเกียร์ค่ะที่มันพอจะพอจะเริ่มมีปัญหา
ครับ ครับ
ตรงเนี้ยเราจะแก้ไขเบื้องต้น โดยการที่เป็นงานงานง่ายๆก่อนก็คือการเอาสมองเกียร์ออกมาล้างทำความสะอาด
ครับ ครับ
แต่ถ้าสมมุติว่าอ่ะล้างเสร็จล้างแล้วเราไปลองขับดูอาการมันยังเป็นเป็นอยู่เหมือนเดิม
ครับ ครับ
ตัวเนี้ยเราต้องเอาเกียร์ลงมาแล้วมาดูแล้วว่ามันเป็นที่อะไรบ้าง
อืม ครับ เหมือนตรวจสอบความเสียหายเนาะ
ใช่ค่ะ ตรวจสอบความเสียหายแล้วทีนี้เราก็จะพูดถึงว่าการประเมินว่าลูกค้าจะคุ้มไม่คุ้มคุ้มไม่คุ้มอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
คือเราเอาออกมาถ้า
อืม
อ่ามันมีอะไรที่มันเสียหายเยอะอย่างผ้าคลัตช์เนี่ยมันไม่ได้อะไรมากแต่ถ้าจะเป็นเบรกเบรกแบนหนาแบนบางพวกอันอื่นที่มันเป็นลูกปืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อันนี้เคสผมเนี่ย
ใช่ค่ะ ที่เป็นลูกปืนนะคะอันเนี้ยอะไหล่มันจะหายาก
<laughs> ครับ ครับ
แล้วก็พวกพวกเนี้ยราคาจะสูง
ครับ
ก็ก็ก็เลยเราเราก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าลูกค้าจะ overhaul ไปมันจะไม่คุ้ม ก็หาเกียร์
ครับ
ลูกที่มันสมบูรณ์หน่อยเอามาใส่จะดีกว่าตัวนั้นก็จะประหยัดเวลา
อืมครับ ครับ ขึ้นอยู่กับความสะดวกเรื่องเวลาเรื่องงบประมาณ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ เรื่องงบประมาณ
ครับผม ที่ถามกันมาเยอะๆครับ เรื่องงบประมาณเลย การโอเวอร์ฮอลเกียร์เนี่ย ต้องมีงบประมาณเท่าไหร่คุณติ๊ก
อยู่ราวๆนะคะ อย่างเต็ม steam เลยก็อยู่ที่สามหมื่นถึงสามหมื่นห้าพันบาท
สามหมื่นถึงสามหมื่นห้าพันบาท
ใช่ค่ะ รวมค่าแรงรวมอะไรแล้ว
ครับ
แต่คือตรงเนี้ยเราต้องมาดู
ครับ
อุบิเหตุอีก บางตัวมันอาจจะเสียหายเยอะ
สี่สูบหกสูบเกี่ยวไหมครับ เครื่องบอกตองหนึ่งเครื่องหนึ่งศูนย์สี่ราคาต่างกันไหม
ราคาเหรอคะถ้าเกียร์มันจะมีเกียร์จุดสามจุดสี่จุดหก
ครับ ครับ
จุดเจ็ดจุดเก้า
ครับ
turn ขึ้นไปอีกนะคะ แต่ถ้าเป็นรุ่น
ในในความแตกต่างของเกียร์เนี่ยราคาอยู่เหมือนกัน
ใช่ค่ะแต่ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นรุ่นอย่างอย่างรถ
ครับ
รถลุงอย่างนี้ใช่ไหมคะอ่ามันเป็นจะเป็นจุดสี่
จุดสี่
ก็ราคาที่เต็มแบบกำเงินมาเต็ม steam เลยก็อยู่ราวๆสามหมื่นถึงสามหมื่นห้าพันบาท
ครับผม
รวมค่าแรงแล้ว ยก
โอเค
เกียร์เข้าออกแล้วก็รวมของเหลวรวม
ครับ
พวกน้ำมันเกียร์อะไรอย่างเงี้ยเรียบร้อยหมดอะค่ะ
ถ้าแม่บ้านดูอยู่ก็รู้เลยว่าไปโกงไม่ได้นะครับ ต้องบอกตามนี้นะ ไม่เกินสามหมื่นห้านะ
ค่ะ
ไม่ใช่บอกว่ามาโอเวอร์ฮอลเกียร์ที่นี่แล้วไปอ้างสี่หมื่นไม่ได้
ใช่ ค่ะไม่ได้
โอเคครับ
ค่ะ
เดี๋ยวอันนี้ผมจะเท้าความให้ฟังย้อนวัยสมัยหนุ่มๆอ่ะคุณติ๊กใช้หนึ่งสองสี่นะ
ค่ะ
ตัว
ค่ะ
ตัวเนี้ย แต่ว่าเป็นตัวเครื่องสองแปดศูนย์
ค่ะ
เกียร์พัง
ค่ะ
รอบที่แล้วผมโอเวอร์ฮอลเกียร์เหมือนกัน ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ตอนนี้คุณติ๊กใช้เวลาเท่าไหร่
ก็คือเอาจริงๆถ้าเต็มที่เลยนะคะอะไหล่พร้อมทีมงานพร้อม
ครับ ครับ
อ่าเต็มที่ก็เลยคือได้สามวันหนึ่งวันก็คือเราทำการยกเกียร์ลง
คือวันที่เอารถเข้ามาส่งวันแรก
ใช่ค่ะทำการยกเกียร์ลงแล้วก็ถอดพวกเกี่ยวกับพวกอะไหล่เกียร์ค่ะทั้งหมดออกวางวางวางเรียง
ครับ ครับ ครับ
ตรงนั้นก็คือหนึ่งวัน
โอเค
วันที่สองก็คือการจัดหาอะไหล่คือการรออะไหล่สั่งอะไหล่ว่ามันมีตัวไหนบ้างที่มันเสียหาย
ครับ ครับ
สั่งอะไรบ้าง
อืม
วันที่สามจะเป็นการประกอบ
ครับ
ประกอบประกอบประกอบเสร็จปุ๊บอ่าเราก็สามารถยกเข้าได้เลยถ้าเต็มที่ก็คือถ้าลูกค้าเร่งจริงๆอะค่ะสามวันเราสามารถทำได้หนึ่งต้องทีมงานพร้อม
ครับ ครับ อืม
สองอะไหล่พร้อม
ครับ
ค่ะ
โอเคครับ ประกอบแล้วเริ่มยัดไส้เข้าไปแล้วครับ อุปกรณ์ทั้งหลายที่เห็นกองกองกันอยู่นี่ เรียกไม่ถูกเลยสักอย่าง เดี๋ยวจะถามทั้งอู่นะครับ ถ้าถามว่าเรียกว่าอะไร นี่ก็คือเกียร์ เท่านั้นเลย ถามคุณติ๊กดีกว่า คุณติ๊กครับ
ใช่ค่ะ
นี่คืออย่างนี้เราเรียกว่าเริ่มประกอบกันแล้วเนาะ
ตัวนี้คือ ใช่ค่ะตัวนี้จะเป็นบริเวณที่เราจะประกอบสมองเกียร์มันก็จะคล้ายๆสมอง
นี่คือสมองเกียร์
ไม่ใช่ค่ะสมองเกียร์จะอยู่ตรงนู้น ค่ะเราจะวางสมองเกียร์ตรงนี้จะเป็นเนี่ยค่ะจะเป็นผ้ากัดผ้าคลัตช์ผ้าคลัตช์มันจะมีเล็กกลางใหญ่ตัวนี้เรา
<laughs> ครับ ครับ
<coughs> เรากำลังจะใส่อันนี้เขาใส่เข้าไปแล้วบางส่วน
อ๋อผ้าคลัตช์แผ่นเล็กๆที่ซื้อมามี
ใช่ ใช่ค่ะ
สี่แผ่นสี่แผ่นห้าแผ่น่ตามไซส์ใช่ไหมครับ
ใช ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็จะโดนประกอบเข้าไปในอันนี้เรียกว่าอะไรครับ
ใช่ค่ะในตรงนี้อ่ามัน
ก้อนนี้เรียกว่าหม้อคลัตช์หรือว่าอะไร
อันนี้เดี๋ยวต้อง น่าจะใช่มั้งคะ
ครับ
แต่มันจะมีสปริงด้วยด้านในตัวนี้ก็ต้องเนี่ยพวกนี้รื้อออกมาหมดเลยนะคะ
ครับ
รื้อออกมาหมด จะมีลูกโป่งลูกปืนด้านในอีกอะค่ะที่มันเป็นฟันเฟืองพวกนี้นะคะถ้าสมมติว่ามันจะมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเสื่อมสภาพอย่างเห็นไหมคะมันเป็นฟัน
อืม ครับผม ครับ
มันมันมันจะเป็นป้องป้องป้องอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
นี่คือคือชิ้นส่วนต่างๆที่สึกหรอและได้รับการเปลี่ยนใหม่แล้ว
ใช่ ใช่ค่ะตอนนี้กำลังทำการประกอบ
ครับผม
ค่ะ เนี่ยค่ะพอเราใส่สมองเกียร์เราก็จะเอาตัวนี้เอาอันนี้วางข้างบน วางตรงเนี้ย ปุ๊บแล้วก็สมองเกียร์ใส่
สมองสมองเกียร์คือ อี ซี ยู ประเภทหนึ่ง
ใช่ใช่ค่ะประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยใช่ใช่
ที่ดูแลที่ควบคุมเกียร์ใช่ไหมครับไอ้เรื่องน้ำมันเกียร์เนี่ยตามสเปคเลยกับที่ว่าเขามีสารเพิ่มประสิทธิภาพอะไรมันเรื่องจริงหรือเปล่าครับ มันช่วยได้จริงไหม
เอา เอาจริงๆนะคะอันนี้มันแล้วแต่แล้วแต่ชอบแล้วแต่ลูกค้าเลยเอาจริงๆแต่เราไม่ได้แนะนำว่า
ครับ ก็ก็คือเอาให้ตามสเปคไปก็คือดีแล้ว
จะต้องเติมใช่จะต้องเติมอะไรเข้าไป
ครับผม
อย่างว่าล้างหัวฉีดอย่างไรเงี้ย เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นสารอะไรมามันจะทำให้มีสารตกค้างข้างในถังน้ำมันเราหรือเปล่าขนาดเฉพาะเราเติมแค่น้ำมันอย่างเดียวมันก็ยังมีคราบเขม่าถูกไหมคะ
อืม ครับ ครับ
ตรงนี้เอ่อเราถามว่า แล้วแต่ลูกค้า
ครับ
ลูกค้าต้องการจะจะจะยังไงแล้วแต่ลูกค้าตรงนั้นเป็นมัน
อืมครับผม
ประมาณนี้ค่ะ เรามีทีมช่างที่มีประสบการณ์พอสมควรในการทำเบนซ์แล้วก็โดยโดยโดยรวมแล้วเบนซ์
ครับ อืม
ก็จะ คล้ายๆกันหมด
ครับ
ค่ะทีนี้พอรถมันจะ เชนสูงขึ้นไปหน่อยก็จะมีการจับสตาร์มีกล่องเครื่องยนต์มีอะไรหลายๆอย่างเพิ่มขึ้น
อืม ครับ อืม
เราก็จะมีสตาร์เป็นการ guideline
ครับ
พอ guideline เสร็จปุ๊บด้วยประสบการณ์ของช่างของเราก็สามารถที่จะซ่อมลูกรถลูกค้าให้จบได้
มี มีทั้งเกมเก่า
ใช่ค่ะ
แล้วมีทั้งอุปกรณ์ที่ทันสมัย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับ จำได้จำได้ว่าเรามาเจอกันครั้งแรกเนี่ย ต้องอ้างอ้างอิงถึงลุงพงษ์จำได้ใช่ไหมครับเอา
ค่ะจำได้
แอบเอา อี สามสิบมาเข้าอู่เบน่ซ์เนาะ
ใช ใช่ค่ะ
เพราะเหตุผลเพราะว่ามันมีคาร์บูเรเตอร์คู่ตัวหนึ่งเนี่ยยี่ห้อ Stromberg
ใช่
ใครเห็นใส่หน้าดิ๊ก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 เลย มีคนนึงเขาชี้เป้ามา รุ่นนี้ต้องเจอแบบช่างรุ่นใหญ่
ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นช่างใหญ่ที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
พูดถึงป๋าดำเลย
ค่ะ
จัดให้อย่างแจ่ม
ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็เป็นลูกค้าประจำกันเรื่อยมา
ใช่ค่ะ
แล้วก็ผมก็เห็นเห็นรถรุ่นใหม่ๆ เห็น ป้ายแดง <laughs> ไม่ใช่ไม่ถึงกับป้ายแดงเนาะแต่รุ่นใหม่ๆที่ไม่เข้าศูนย์แล้วก็มาก็มาทำกัน
ค่ะ ค่ะ
อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือคอมพิวเตอร์มีครบใช่ไหมครับ
ค่ะครบค่ะ พร้อมค่ะเครื่องมือพิเศษพร้อมทุกอย่างค่ะ
ครับผม เหตุผลอะไรที่ทำให้ Mercedes-Benz หลายๆรุ่นเนี่ยมันที่ทำไมคุณติ๊กถึงทำได้หลายๆรุ่นขนาดนี้
ก็ต้องให้เครดิตช่างนะคะ ให้ให้เครดิตทีมงานก็ทีมงานเราก็มีประสบการณ์พอสมควร
ครับ ครับ
ค่ะก็อยู่ที่ทีมงานจริงๆ
ครับ
ที่เขาก็เจ๋งของเขาเหมือนกัน
สามารถรับรถได้กี่คันครับ
อ๋อมีพีคๆเลยนะคะสัปดาห์ละสัปดาห์สัปดาห์หนึ่งประมาณสามสิบเอ็ดคัน
ครับ โอ้โห
ก็คือไม่ได้นั่งกันเลยทีเดียวเหมือนลูกค้าเขาจะรู้กันนะคะเขาจะเข้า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 ออกออก
ครับผม ครับ เข้าออก ครับผม
ประมาณนี้ค่ะ แต่คือก็โดยโดยรวมก็วันหนึ่งสามสี่คันก็ได้ค่ะ
ครับ หลังจากที่แนะนำให้ได้รู้จักกันแล้วนะครับ อันนี้อยากให้คุณติ๊กช่วยแนะนำให้กลุ่มแฟนเพจของลุงgarageเนี่ย ว่าจะมีช่องทางการติดต่อการติดตามของอู่ศรีสมานนี้ยังไงยังไงบ้าง ช่องทางไหนบ้าง
อ๋อได้ค่ะ ก็ฝากโอเบนศรีสมานเซอร์วิสนะคะ ไว้เป็นอู่ทางเลือกด้วยนะคะให้บริการตรวจเช็คฟรีค่ะ ไม่มีค่าบริการก็สนใจจะทักมาสอบถามเกี่ยวกับความรู้เรื่องรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเกี่ยวกับการซ่อมการอะไรก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดห้า นะคะ แปดสามเจ็ด สี่สองหกเก้า
มี
เออแล้วก็จะเป็นช่องทางช่องทาง Facebook นะคะ
มีแฟนเพจไหมครับ Facebook มีไหมครับ
ก็คือชื่อเพจก็อู่เบนซ์ศรีสมาน
ครับ
เอส Service ค่ะแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ก็จะเป็นเบอร์โทรศัพท์ก็คือ ศูนย์แปดห้า แปดสามเจ็ด สี่สองหกเก้า
อ่า
เปิดบริการจันทร์ถึงเสาร์ค่ะ เก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะคะ
ยังไงวันนี้นะครับ ต้องขอบคุณทางอู่เบนซ์ศรีสมานมาก เพราะว่าคนถามทางกลุ่มลุงมาเยอะมาก ลุงบอกแล้วลุงไม่ใช่ช่าง ยังไงก็ฝากลูกค้า <laughs> ฝากลูกเพจ มีอะไรสงสัยถามเขานะครับ
ได้ ได้เลยค่ะ
เลิกถามผมได้แล้ว
ได้เลยค่ะ
ดูผมซ่อมรถอย่างเดียวพอ <laughs> ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ